สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ภาคเรียนที่ 1 ของปีการศึกษา 2564 นะคะ ในวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะสำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ ชั่วโมงแรกที่เราได้เจอกันเนี่ย ใบความรู้แล้วก็ ใบงานที่ครูให้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความสำคัญของศาสนา อย่างที่รู้กันนะคะว่าศาสนาทุกศาสนาเนี่ยมีความสำคัญเท่ากันหมดเลยนะคะ เพราะทุกศาสนาเนี่ยสอนให้คน ทำดีประพฤติดีคิดดีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยศาสนาเนี่ยก็จะอยู่คู่กับสังคมนะคะ แล้วก็ช่วยให้สังคมเนี่ยสงบร่มเย็นนะคะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะว่า ศาสนาแรกเลยนั่นก็คือพระพุทธศาสนานะคะ ศาสนาที่เรานับถือนะคะ พระพุทธศาสนาเนี่ยความสำคัญของพระพุทธศาสนาเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ นอกจากพระพุทธศาสนาเนี่ยจะมีความเกี่ยวข้อง ทาง วิถีชีวิตของคนไทยแล้วเนี่ยนะคะ พระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมด้วยนะคะไม่ก่อให้เกิดมรดกทางวัฒนธรรมประเพณี แล้วก็การดำเนินชีวิตหลายรูปแบบเลยของสังคมไทยนะคะ โดยจำแนกได้ดังนี้ ถ้าเป็นมรดกทางด้านรูปธรรม ก็คือสามารถมองเห็นได้รูปธรรมเนาะ เช่น โบสถ์วิหารเจดีย์สิ่งก่อสร้างทางพระพุทธศาสนาพวกนี้นะคะ ทั้งสถาปัตยกรรมนะคะ การปั้น การเขียนอะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ก็คือเป็นเอกลักษณ์เลยง่ายๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์จะมีความสวยสดงดงาม จะรู้เลยว่าอ๋อเนี่ยเป็นฝีมือของคนไทยนะคะ นั่นก็คือมาจาก เกี่ยวข้องมากับพระพุทธศาสนาทางนั้นนะคะสองก็คือทางด้านจิตใจ มรดกทางด้านจิตใจเนี่ยก็อาจจะเป็นพวกหลักธรรมคำสอนต่างๆนะคะ รวมถึงพฤติกรรมมารยาทวิถีชีวิตนะคะ ในการ เรื่องความมีน้ำใจ การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะ จนกลายเป็นเอกลักษณ์ไปแล้วนะคะ สองนั่นคือพระพุทธศาสนาเป็นหลักในการพัฒนาชาตินะคะ ไม่ว่าทางด้านกายภาพหรือสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบๆตัวเราต่างๆ พัฒนายังไงคะ คือเมื่อมีหลักคำสอนนะ หรือว่านำหลักคำสอน ทางพระพุทธศาสนาเนี่ยมาใช้เนี่ย ก็จะส่งผลต่อกายวาจาใจนะคะ อย่างที่บอกเมื่อมี การนำ มาปฏิบัติเนี่ย นะคะ มันก็จะส่งผลต่อชุมชนต่อสังคมทำให้สังคมสงบสุขนะคะ ชาติไทยก็พัฒนาต่อไปนะคะ ในทางที่ดีขึ้น นะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าหลักธรรมที่เป็นแนวทางใน การพัฒนาด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อมเนี่ยมีอะไรบ้าง นั่นก็คือด้าน อันที่หนึ่งเลยหลักธรรมในภาวนา4ก็คือหลักธรรมเพื่ออบรมให้พัฒนาขึ้นใน4ประการนะคะ นั่นก็คือกายภาวนาก็คือการฝึก อบรมกายให้ปฏิบัติดีนะคะศีลภาวนาก็คือการฝึกอบรมศีลก็คือให้อยู่ในระเบียบในวินัยนั่นเองจิตภาวนาก็คือการทำจิตใจนะคะการฝึกจิตนะคะให้มีคุณธรรมรู้ว่าสิ่งใดควรทำสิ่งใดไม่ควรทำปัญญาภาวนาก็คือการ ฝึกปัญญาของเรานะคะให้เข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงแล้วก็ฝึกหาความรู้นะคะหมั่นหาความรู้ใหม่ๆเข้ามานั่นคือภาวนาสี่นั่นเอง ธรรมอีกข้อหนึ่งนะคะไตรสิกขานะคะคือการศึกษาเรียนรู้เพื่อให้เกิดการพัฒนาตนเองและสังคม3ประการนะคะคุณครูคิดว่าไตรสิกขาเนี่ยแหละค่ะเป็นธรรมที่เหมาะกับนักเรียนนะคะเพราะว่าเมื่อปฏิบัติแล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอย่างที่บอกว่า3ประการเนี่ยก็คือศีลนะคะการฝึกกายวาจาให้อยู่ในระเบียบวินัยสมาธิฝึกอะไรคะฝึกจิตให้มีสมาธิมุ่งแต่ทำความดีแล้วก็ปัญญาเมื่อมีศีลมีสมาธิมันก็จะเกิดปัญญาเห็นไหมคะว่าถ้านักเรียนเนี่ยนำทำ3ข้อนี้คือไตรสิกขาเนี่ยเอาไปใช้ในการเรียนของนักเรียนเนี่ย ปัญญาก็จะเกิดนะคะ จะทำให้นักเรียนเนี่ยมีสมาธิในการเรียนนะเมื่อมีสมาธิแล้วก็จะเกิดปัญญาเห็นไหมคะมันก็จะตามมาเนาะ ธรรมอีกข้อหนึ่งก็คืออริยสัจสี่นะคะอริยสัจสี่ก็คือความจริงอันประเสริฐ4ประการนะคะคือจะสอนให้เข้าใจ สิ่งต่างๆด้วยเหตุผลนะคะนั่นก็คือทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคนะคะทุกข์ก็คือความทุกข์นั่นเองนะคะสมุทัยก็คือสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์อะไรล่ะที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เมื่อมีสาเหตุแล้วเราต้องหาอะไรคะหาปัญหาดูซิว่ามันจะปัญหาที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ยมาอย่างไรและวิธีการที่เราจะดับทุกข์นะคะนั่นก็คือการใช้เหตุผลนั่นเองนะคะทำในข้อนี้นะคะ การพัฒนาด้านจิตใจหลักธรรมที่ใช้ในการพัฒนาด้านจิตใจเมื่อเราพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปแล้ว นะคะสังคมสิ่งแวดล้อมไปแล้วก็จะมาดูการพัฒนาด้านจิตใจนะคะนั่นก็คือโอวาท3นั่นเองนะคะก็คือเว้นจากการทำความชั่วต่างๆเลยทั้งกายวาจาใจนะคะให้เราทำแต่ความดีแล้วก็ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ผุดผ่องแค่นี้แหละค่ะจิตใจเราก็จะมีแต่ความสุขนะคะไม่คิดอาฆาตพยาบาทเบียดเบียนใครนะคะชีวิตก็จะมีความสุขนะคะรวมส่งผลไปถึงคนรอบข้างเราด้วยนะคะชุมชนเราสังคมเราครอบครัวเรานะคะเห็นไหมคะหลักธรรม ทางพระพุทธศาสนานะคะไม่มีความซับซ้อนเลยเมื่อนำไปใช้แล้วก็จะเกิดแต่ความสบายใจนะคะ ส่วนในกิจกรรมวันนี้นะคะที่คุณครูจะให้ทำให้นักเรียนนะคะ เขียนโจทย์ 5 ข้อที่คุณครูให้นี้ตอบลงในสมุดของครูใช้สมุดเล่มบางเนาะนะคะ 5 ข้อเขียนคำถามแล้วตอบทั้งหมดมีอยู่ด้วยกัน 5 ข้อนะคะ ให้นักเรียนตอบมาให้ครูตามความเข้าใจของนักเรียนนะคะ อาจจะจากใบงานหรือจากคลิปที่คุณครูให้ซึ่งครูคิดว่าครูอธิบายไปหมดแล้ว อย่างข้อ1เนี่ยเพราะเหตุใดพระพุทธศาสนาจึงเป็นบ่อเกิดของวัฒนธรรมไทยก็อย่างที่บอกว่า วิถีชีวิตของคนไทยเนี่ยมีความสัมพันธ์กับ พระพุทธศาสนานะคะ ก็เลยสืบส่งผลมาให้เป็น เกิดวัฒนธรรมนะคะ 2. คนไทยมีเอกลักษณ์ใดบ้างที่ได้รับมาจากพระพุทธศาสนาอย่างตะกี้ก็คือเอกลักษณ์ทางด้านไหนคะอาจจะเป็นทาง ด้าน ความมีน้ำใจนะคะหรือว่ามรดกทางโบสถ์ ทางสถาปัตยกรรมก็คือเอกลักษณ์เนี่ยมี2ด้านใช่ไหมคะคือด้านรูปธรรมนะคะ กับด้านจิตใจนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของพระพุทธศาสนาที่เราได้รับมานะคะ3คือ ถ้านักเรียนเรียนหนังสือให้ประสบความสำเร็จถ้านักเรียนอยากเรียนหนังสือให้ประสบความสำเร็จจะนำหลักธรรมใดมาใช้เพราะอะไร ตะกี้คุณครูได้เกริ่นไปแล้วในคลิปวิดีโอนะคะนักเรียนลองไปย้อนฟังดูซิ ว่านักเรียนเนี่ยจะนำหลักธรรมใดมาใช้ในการเรียนให้ประสบความสำเร็จ 4 ประเพณีใดบ้างที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะคะซึ่งครูคิดว่ามีเยอะแยะเลยนะคะที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาและ 5 ถ้าทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ประเทศชาติจะเป็นอย่างไรนะคะ นักเรียนลอง พิจารณานะแล้วก็ลองวิเคราะห์ดูซิว่าจาก ใบความรู้ที่ครูให้เนี่ยกับคำถามเนี่ย จะมาเป็นประยุกต์มาเป็นคำตอบของนักเรียนได้อย่างไรนะคะยังไงก็ขอให้ทำ ใบงานอย่างมีความสุขเนาะแล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะแล้วในสัปดาห์หน้ากลับมาพบกันใหม่ค่ะมาดูกันซิว่าจะได้ศึกษากันเรื่องไหนต่อสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ